สวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ อยู่ที่งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนำโดยอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ ห้างเซ็นทรัลพระราม2ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ยกขบวนศิลปินนะคะ จากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะ แล้วก็ศิลปินตลกนะคะมากันอย่างคับคั่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือนี่แค่เรียกน้ำย่อยนะคุณผู้ชมค่ะ ยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูกันในวันนี้อ้าวมาชมกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
งานนี้ค่ะเป็นงานที่รวบรวมของอร่อยและความสนุกสนานเอาไว้มากมายนะคะ
ถูกต้องแล้วครับผม
ค่ะงานของเรานะคะที่นี่นะคะจัดที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะบอกเลยว่าเป็นที่แรกของปี
ครับ
2567 เพราะอะไรคุณคะเพราะว่า ครบรอบ3ทศวรรษของรายการก่อนบ่ายคลายเครีย
บ่ายคลายเครียด
ด
ครับผม
พูดถึงปีเก่ากันก่อนดีกว่าสักนิดนึงเป็นการปูเรื่องว่าเอ๊ะเรามางานนี้อะไรยังไงเผื่อบางท่านอาจจะไม่รู้
ครับผม ครับผม
ค่ะเรามีงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีกัน3ที่ใช่ไหมพี่ธง
ถูกต้องแล้วครับผม
ใช่ค่ะเรายกทัพของอร่อยกันไปกว่า3งานคุณขาเป็นแบบว่า 400-500 ร้านค้า
แล้ว
ครับ
นะคะ
ได้รับการตอบรับดีมากๆเลย
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
และการแสดงบนเวทีของเราก็หลากหลาย
ใช่
อ่ะฮะ
เป็นมิติที่แปลกใหม่
ครับ
ถูกต้อง
ยกคาเฟ่มาไว้ที่ตลาดเชิญยิ้มของเราเลย
ผม ถูกต้องมีทั้งนักร้องแล้วก็ตลกนะครับ
ใช่ค่ะและนี่ค่ะงานนี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกที่นี่เป็นที่แรกของปี
ใช่ฮะ
2567 ที่เรานะคะเชิญยิ้มเชิญอร่อยมาจัดนะคะเป็นงานตลาดที่ยิ่งใหญ่กว่า 90 ร้านค้า
ถูกต้องแล้ววันนี้เป็นวันแรกบอกเลยว่าชื่นใจมากๆ
นะคะ บอก
ฮะ
ใช่
เพราะว่าได้รับการตอบรับแบบโอ้โหทุกท่านมาช็อปมาชิมเยอะมากๆ
ถูกต้องค่ะแล้วบอกก่อนว่างานดีๆแบบนี้นะคะที่จัดขึ้นเนี่ยต้องหัวเรือใหญ่ของเราเลย
ครับผม
ครับผม
เรียกว่าเป็นหัวเครื่องจักรรถไฟใหญ่เพราะว่างานเราธีมเป็นแบบว่านี่เลยเป็นรถไฟ
ถูกต้อง
นะคะนำขบวนความสนุกสนาน
ครับผม
เริ่มต้นโดยอาเป็ดเชิญยิ้มหรือว่าดร.ธัญญาโพวิจิตรของเรา
โอวิจิตร
ครับผมนะฮะขอบคุณเสียงปร่บมือด้วยนะครับ
นะคะ นี บอกเลยว่าอาเป็ดนะคะได้เล็งเห็นถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคาเฟ่แต่ว่าไม่ได้มีมานานแล้วคุณเพราะว่าตอนนี้คาเฟ่เนี่ยหาดูไม่ได้ง่ายๆแล้วค่ะพี่ทอม
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะคะก็เลยเป็นการย้อนรำลึกถึงคาเฟ่ในยุคอดีต
ใช่
นะคะเป็นการเอาคาเฟ่เนี่ยมาให้ทุกคนได้เรียกว่าเป็นคาราวานความสนุกสนานนะคะทุกคนได้ดูกัน
ครับผม
ถือว่าตลาดของเราเนี่ยเป็นการมอบความสุขที่ครบนะบางคน
ค่ะ
มีความสุขกับการดูตลกมีรอยยิ้มบางคน
ใช่
ค่ะ
มีความสุขกับการช็อปการชิมการเที่ยว
อ่ะฮะ
ใช่
ตลาดของเราครบเลยทีเดียว
นะฮะ
ถูกต้องแล้วเราบอกเลยค่ะว่างานดีๆแบบนี้จะนำทัพนำขบวนไปกันทั่วประเทศเลยทีเดียว
ว้าว
อยากรู้ว่าเราไปที่ไหนกันบ้างนะคะไปติดตามได้ที่เพจนะคะเชิญยิ้มทาง Facebook หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ตาม
ใช่
นะคะไปติดตามความเคลื่อนไหวกันได้และตอนนี้ค่ะทุกท่านขาเราจะขอทำพิธีเปิดนะคะที่อย่างเป็นทางการนะคะกับงานดีๆแบบนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรียนเชิญท่านดร.ธัญญาโพวิจิตรหรือว่าอาเป็ดเชิญยิ้มของเรามากล่าวนะคะขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็
ครับผม
เซ็นทรัลพระราม2ขอกราบเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีฮะ
<laughs> อารมณ์ดี
โยกโยก
หน่อย มาแล้วต้องโยกกันหน่อยก็ขอบคุณนะวันนี้วันแรกนะครับใน ปีแรกต้นศักราช 2567 ตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อย เดินทางออกอาละวาดทั่วประเทศจนถึงสิ้นปี
ค่ะ
นะครับเราจะมีของดีๆของอร่อยเราจะมีบรรยากาศที่เป็นคำว่าย้อนรำลึกถึงคำว่าเป็นคาเฟ่ย้อนรำลึกถึงใครคิดถึงตลกต้องมาตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อย ต้องมาที่เซ็นทรัล ตามเราไปว่าเราจะไปกันกี่สาขาพี่ป๋อมจะพาไปกี่สาขาจะไปที่ไหนบ้างทั่วประเทศฉะนั้นวันนี้สตาร์ทอัพที่แรกก็คือที่เซ็นทรัลพระราม2จำได้ว่าคุณเด๋อดอกสะเดาเอ้าสวัสดีคุณเด๋อไปไงไปไหนมาล่ะ
ค่ะ
เพิ่ง มาซื้อปลาช่อน ฮัลโหลสวัสดีปีใหม่
เชิญเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้เดี๋ยวดอกสะเดาค่ะ
อ่า
ยังแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงของผม
ใครมาโหพี่เด๋อดูดิ
ก็คนอยู่แค่นี้จะมีเสียงโห่ไปเยอะเลย
เอฟเฟกต์ฮะ
ก็มาเดินหาซื้ออาหารโอ้โหของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของมีทุกชนิดเลย
ทุกชนิด
จะกินแกงก็ของเอกชัยแกงใต้ก็ของเอกชัยจะกินของอร่อยข้าวหลาม
โอ้โหหากินยาก
แม่ละเมียด
ครับ
ใช่ไหมกับข้าวสวยแม่ละไม
แม่แล้วแม่ละมาดขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงก็บอกว่าร้านค้าทุกร้านค้าวันนี้การันพี่ป๋อมเราการันตีว่าร้านค้าเป็นร้านที่อร่อยเลอเลิศประเสริฐศรี ทุกร้านค้าแล้วอาหารที่อร่อยอร่อยทุกที่วันนี้นอกจากท่านจะได้กินอาหารอิ่มท้อง
แล้วยังไง
ยังได้อาหารตาอาหารปากอาหารหู
อาหารใจมีไหม
งานใจมีสิต่อไปเนี่ยเราจะบรรยากาศเนี่ยนะสร้างบรรยากาศเนี่ยเป็นคาเฟ่ทั้งหมดเลย นี่ตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 3 วันที่ 3 ท่านมาสนุกสนานเลยนะครับมาได้เลยที่นี่
ตลกสับสลับสับเปลี่ยนกันมา
ใช่ครับผมคำว่าผมขออนุญาตใช้คำว่าเชิญยิ้ม เชิญยิ้มนี่ตั้งแต่ปี 2523 มี 4 คนมีผมมีคุณโน้ตมีคุณศรีหนุ่มมีคุณยุ้ย4
โอ้โห
คนตั้งแต่ 2523 แต่ก่อนบ่ายเกิดเมื่อ 2538 จนวันนี้ก่อนบ่ายอยู่บนทีวีเนี่ย3
นะ
ศตวรรษ 30 ปี
โอ้โหอยู่มาได้
ว้าว
ใช่ครับผม
อยู่ตั้งแต่ผมอายุ12
ใช่ครับตอนนี้ มึง
28
ไอ้บ้านมึงไฟไหม้
อ๋อ32
ให้เมียมึงโดนรถชน
41
ให้มึงเป็นอัมพฤกษ์พี่
55
เอาให้ทั้งบ้านมึงไม่มีความสุข
73ไอ้สัส
หยอกกัน
ถามซะแก่เจ้ะ
คือ ชีวิตเราสองคนเนี่ยผมกับพี่เด๋อเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยสมัยก่อนนะครับนี่ผมไม่ได้พูดเป็นเรื่องมุกหรือเรื่องตลกนะครับ
ครับเรื่องจริง
ผมเป็นคนขับรถให้เด๋อดอกสะเดา
อ๋อเวลาไป
ในขณะที่เด๋อดอกสะเดาดังผมเป็นคนพลขับให้เขาพาเขาไปทุกคาเฟ่ทุกสถานที่
ว่าน ครับ
แล้วจนถึงวันนี้
ผมขับให้เขา
ผมก็ยังขับให้มึงกับพี่
อ้าว
ต้องชีวิตผมเนี่ยเป็นทาสพี่ทั้งชีวิตพี่แต่คำว่ากตัญญูคำว่าบุญคุณไงพี่ที่พี่มีแต่ผมอ่ะ
โอ้คุณ เป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมาก
ไม่เอาไม่อย่าพูดอย่างนั้นที่เด๋อพี่มีบุญคุณกับผม
คุณมีบุญคุณกับผม
ไม่เอาเด๋อ
โอ้ อาใจเย็นค่ะ
เดี๋ยวก็หงายท้อง
โอ้มีบุญคุณมากกว่าเขาไม่ยอมกันด้วย
ก็ไม่ได้ก็ขอบคุณจริงๆนะวันนี้เราขอบคุณว่าตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยวันนี้สตาร์ทอัพที่เซ็นทรัลพระราม
ว่าครับ
2 นะครับอีกจนถึงวันที่ 3 อยากให้ท่านมาเดิน
โอ้โหสุดยอด
ทุกวันพรุ่งวันเสาร์เนี่ย เป็ดโย่งตลกนะตลกนะ
มานี่
คณะกล้วยไม้ ตลกคณะกล้วยไม้กล้วยไม้หมายถึงใกล้มวย
อ่ะ
มีใครบ้างมีเด๋อมีเป็ดมีโย่งมีพวงมีสุเทพมีตี โชว์ใหญ่กันที่นี่
วันเสาร์
ใช่ครับมายากลก็มีอยากดูตลกคณะไหนเดี๋ยวเราจัดเต็มให้ นะครับผม
และ อีกอย่างอาหารที่มาออกในงานเนี่ยเขาเฟ้นมาอย่างดี
มีหมดเลยแกงเป็ดแกงไก่แกงกะเพราชูชีพัดมันผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกมีหมดที่นี่อาหารมี
ต้องอร่อยจริงๆถึงมาที่นี่ได้
อร่อยครับ ครับผมไม่อร่อยก็ไม่ได้ที่นี่อร่อยมากทุกร้าน นะครับแม้แต่ปลาหมึกเห็นไหมปลาหมึกบดอ่ะเป็นปลาหมึกที่ตัวเล็กแต่สามารถบดได้เป็นเม็ดเลยของลุงอะไรเนี่ย
เกือบ3 เมตร ลุงเฮงป้าใจดี
แสดงอร่อยไหมอ้าวพี่เป็ดว่าอร่อยไหมล่ะ
ใช่ อร่อยสิ
ทำไมเขาไม่เก็บเอาไว้เขามาขายกันทำไมอ่ะ
อ่ะ
เก็บไว้กินเองนะมันอร่อย
อ้าว
หยอก
ก็ไม่ต้องมาหยอกพวกมึง เขาอยากมาขายอยากให้คนอื่นได้ชิมบ้างไงพี่
เหรอ
ใช่ไหมพี่อย่าว่าแต่ของอร่อย รถอีซูซุก็อร่อยพี่
โอ้โหต้องฟังดีๆด้วยนะ
ลองขับดู ลองขับดูรถอีซูซุว่าเนี่ยทุกที่ทุกอย่างบรรยากาศในที่นี้นะครับอยากเป็นบรรยากาศให้ท่านนึกถึงไปคาเฟ่สมัยก่อนมันจะเป็นความสุขที่ท่านจะได้รับ
มาเถอะทุกวัน
มาครับมาลำลึกถึงคาเฟ่อย่างพวกเราทุกคนผมเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี้ที่หรือที่ยืนอยู่ที่นี้ 80% เคยผ่านวิลล่าคาเฟ่ดาราคาเฟ่หรือสถานที่บันเทิงแบบคาเฟ่
วิลล่าคาเฟ่
ที่มีตลกดูอยู่ในสมัยก่อน
ครับ
ผมเชื่อว่ามีกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เราจะให้ท่านรำลึกถึงตั้งแต่วันที่ 28 วันนี้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 3 จะมีตลกมาสลับให้ท่านเล่นอยากดูตลกคาเฟ่
แล้วผมมีไมค์มีอะไรผมอยากขอร้องเพลงสักเพลงได้ไหม
ได้ที่พี่น้องได้ ขออนุญาต
มนรักลูกทุ่ง
พี่เหลือ พี่เหลือจะร้องเพลงจริงว่าเดี๋ยวที่มันพิธีเปิดนะพี่
โอ้โห
เดี๋ยวค่อย
เปิดก่อนแล้วค่อยร้องนะ
ให้เปิดเสร็จก่อนถ้าพี่จะร้องเดี๋ยวผมไม่พี่ร้องได้ไหมเพราะว่าแม่ครัวยืนถือปลาหมึกเนี่ยลุงก็ยืนถือปลาหมึกนี่แห้งแล้ว
แล้วฝาหม้อแค่นี้ทำไมเปิดนานจัง
เอาเดี๋ยวที่ไม่ใช่เปิดฝาหม้อเอาเชิญเลยไหมเชิญเลยไหมพี่ป๋อม
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะอาขาจะมีงานดีๆใหญ่แบบนี้นะคะเราต้องมีสถานที่ที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะขอเรียนเชิญคุณปัญญาพรวีรประกรณ์พงศ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มส่งเสริมธุรกิจบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนขึ้นมารับมอบนะคะของที่ระลึกจากอาเป็ดเชิญยิ้มของเราค่ะ
เชิญขึ้นมาเลยอ่ะครับผม ครับผม นี่ เซ็นทรัลจะต้อง
เชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เราจะต้องไปกับเซ็นทรัลตลอดต่อไปนี้
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตมอบนะครับ
นี่นะคะเป็นของอร่อยในงานของเรานะคะนู้น
กล้องไหนนะครับยกมือนะครับตรงนั้น
คนสร้างเวทีรับประกันว่าแข็งแรงเปล่าเวทีแข็งแรงนะ
จะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งลงนะคะ
ยังมีอีก
อาขานะคะเพราะว่าเราจะมีเป็นร้านค้าในงานของเราถ้างั้นเดี๋ยวขอให้อาเดินขยับมาได้
อ่ะ แนะนำร้านค้าหน่อยอ่ะ
ร้านอะไรบ้าง
เพราะร้านค้าของเรามาเยอะแยะมากมายเลยคุณเอ
ขออนุญาตแนะนำร้านค้านะคะแล้วไม่ได้แนะนำธรรมดาค่ะเพราะว่าแต่ละร้านค้าเขามีเป็น signature ของเขาพร้อมไหมคะคุณอา
ครับผม พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมไหมคะพี่ปาหาถ้าพร้อมแล้วร้านแรกขอเสียงปรบมือให้กับร้านยำดาวยั่ว by เจดารา
ว้า
เชิ
ว
ญ
ยั่วจริงๆยั่วจริงๆมาโอ้โห
นี่สุดยอดมาก
ยั่วมาแต่ไกลเลย
สวยแซ่บมากว้าว
แล้ว แซ่บเลยเพราะเขาใช้น้ำยำคือน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
โอ้โห
นี่คือลูกสาวคนโตนะเนี่ย
โอ้โห
นี่เลย
เอาละค่ะ
ดูสิมันโตไหมล่ะ
เดี๋ยวเวทีเขามั่นใจหรือเปล่าเวที
โตเพราะ
พ่อก็ห่วงเวทีอย่างเดียวเลย
ได้เลย
เอาละค่ะต่อเลยนะคะร้านต่อไปกับร้านลุงเฮงป้าใจดีปลาหมึกย่างสดเชิญ
ได้เลย ลุงเฮง
โชว์เลยโอ้โหนี่
โอ้โห
สด
นี่ สุดยอดเห็นไหมที่บอกว่า
ว้าว
บดได้เป็นเม็ดนี่ลุงเฮงนี่บดได้เป็นเม็ดเห็นไหม
สุดยอด
ต่อเลยนะคะกับร้านเจ๊ขวัญ
ครับ
สุดยอดมาก
ไข่หมึกย่างไปต่อ
ว้าว
เจ๊ไฝ มาเจ๊ไฝ
เชิญเลย
เอาละเฮ้
เจ๊ขวัญ
เจ๊ขวัญเจ๊ขวัญนะ
ย
เจ๊ขวัญมาแล้ว
คะนี่
เจ๊ไฝนี่
เจ๊ขวัญเจ๊ขวัญนะ
เจ๊ขวัญเหรอเจ๊ขวัญเหรอเอาเจ๊ไอ้เจ๊ขวัญนี่ว่าไม่ใครบอกเจ๊ไฝ
มา
นี่อะไรเนี่ย
ต่อที่เจ๊น้ำมนต์น้ำพริกกากหมู
ขอไข่หมึกย่าง สุดยอดมาก
โอ้โห
เชิญเลยฮะ
ตะกี้ไปซื้อมากินแล้ว
มาเล
ว้าวแม่ค้าสวย
ย แม่ค้าสวยแม่ค้าสวยนะคะ
อ้าวใครอยากช็อปอะไรซื้ออะไรเชิญ
ต่อกันที่
อันนี้อะไร
ลาบหมูทอดกรกล้าค่ะ
น้ำพริกกากหมู
พ่อค้าก็รอ
ต่อกันเลยนะคะกับเจ๊ก้อยขนมจีนลูกชิ้นตับเชิญเลยจ้า
นี่อะไรนะเนี่ย อ๋อลาบหมูทอดลาบหมูทอดสุดยอด
นี่ ว้าว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหลูกชิ้นเน้นๆเลย
นี่นะครับ
ขนมจีนขนมจีน
ขนมจีนนี
โอ้ แม่ค้าหมุน่โชว์ด้วย
มาต่อกันกับร้าน 109 ข้าว
เชิญจ้าหนูเชิญลูก
ด้วย
ครัวแกงใต้
ร้อยจากหู
109ข้าวครัวแกงใต้อาหารใต้อร่อยอร่อยนะคะ
อันนี้อะไรคะ
ว้าว
นี่คืออะไร
อาหารใต้ค่ะ
เอ้ย นี่ของเอกหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้109ข้าวครัวแกงใต้
อ๋อ109เหรอ109เขาครัวโหสุดยอดนี่
อร่อยมากอร่อยมาก
ไตปลา แห้ง
ไตปลาใช่
ไตปลาแห้งของจังหวัดไหนอ่ะ
น่ากินน่ากิน
ชุมพรชุมพรเอ้ยของชุมพร
ชุมพร
ต่อกันเลยค่ะ
ของชุมพรเชิญ
กับร้านน้ำดอกไม้ยำค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยโอ้โห
เชิญ
ระวังตกเวทีนะครับ
แม่ค้าสวยแล้ว
เดิน
ผม
นี
รันเวย์มาเลยจ้าว้าวตกแต่งจานได้สวยงามมาก
่ ยำเป็นยำผลไม้นะคะ
มานี่
ครับ
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะเดี๋ยวช่วยถือ
มาต่อกันที่ตะโก้คำหวาน ตะโก้คำหวานตะโก้ใหญ่ๆกะทิ
นี่
โอ้โห
นะฮะ
โอ้โห
ตาโก้
น่ากินมากฮะ
นี่แหละพี่เด๋อพี่เด๋อต้องชอบแน่
มาต่อกันเลยค่ะกับอภิชาติทอดมันค่ะ
คุณแม่มาแล้วจ้า
แม่มาเองเลย
คุณแม่แซ่บมาก
มาต่อกันเลยค่ะกับเจ๊แมวหมูย่างเมืองตรัง
มาเลยเฮ้ยคนบ้านผมนี่ นี่หมูย่างเมืองตรังเนี่ย
โอ้โห
โชว์อาหารหน่อยโชว์อาหาร
มาแล้ว
มาต่อเลยค่ะกับร้านผลไม้ธีรชัยฟุตค่ะ มาเลยโอ้โห
เวทีจะอยู่
โอ้โหทุเรียน
เอาทุเรียนมาทั้งลูกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
สวยมาก
ร้านฝีมืออร่อย
โอ้โห
มาต่อกันเลยกับร้านทิมเบอริง นี่น่าทานมากอันนี้เป็นขนมดังเลยค่ะอาตอนนี้
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่เลยโอ้โห
กำลังดังมากเลยทิมเบอริง
ครับผม
นะมาต่อกันที่โลโซโตเกียว
เชิญเลย
รับรองว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกเจ้าเลยนะครับ
นี่ครับ
ทุกร้าน
นี่เลย
โอ้โห
แจ่มมาก
มาต่อกันที่เจ๊ เจนขนมอร่อยหลังการบินไทย
มาแล้ว
อันนี้ขนมส่งออกด้วยนะคะนี่
มาพร้อมป้ายเลยนะฮะ
นี่ แหมถ้าเต้นด้วยจะดี
ทีมงาน
เรามาต่อกันที่ร้านบานาน่าชิพค่ะ
มาเลยครับคุณแม่ครับมาแล้วคุณแม่มาแล้วแน่
โรตีอัลมอนด์
โอ้โห
นี่
มาต่อกันที่ร้านเจ๊จุกหมูทอดสามรส
มาเลยนี่เลย มาได้นี่เลยได้นี่เลยทางนี้
เอ๊โอ้โหแม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลย
หมูทอดเหรอ
มาต่อกันที่ King of ตบุตรราชาปลาหมึก
มาแล้วโอ้โหนี่หล่อมากเลยพ่อค้า โอ้
ต่อกันที่พรกมลทองม้วนสด นี่ทองม้วนสดนะคะ
โอ้โห
นี่โอ้โห
มาเป็นกระปุกใหญ่ๆเลยนะฮะ
มาต่อกันที่
มาระวังเชิญ
ทองม้วน
ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะ
นี่ครับผม
โอ้โห
มาแบบจุกๆเลย
เรามาต่อกันที่ชัยนรงค์หมูแปรรูป
นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยจัดแถวกันนะคะเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนเวทีก่อนนะคะต่อกันที่สงเสรีทองลูกชิ้นปลา
ครับผม มาแล้ว
มาเลยยืนได้เลย
ได้ครับได้เลย
ได้เลยได้เลย
นะฮะ
สงเสรีทองนี่อร่อยมากนะคะ
ครับผม
มีเชฟกอครัวซองอันนี้เป็นเชฟนะคะนี่
ได้เลยฮะยืนได้เลยครับ
ยืนได้เลยครับยืนได้เลยฮะยืนได้เลย
มากันที่ร้านขาหมูอาโป
นี่นะครับ โอ้โหช่ำๆเลยครับขาหมู
โอ้โห
หมูไปแล้วมาต่อที่เป็ดย่างสมทรงนครปฐม
ว้าว
มาแว ว
นครปฐมแล้วไปต่อกันที่หมี่โคราชบ้านนายพล
นี่นะครับ
แล้วปิดท้ายกันด้วยกุ้ยช่ายมหานครตลาดพลู
ครับผมแม่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะฮะ
และขอเสียงปรบมือให้กับพ่อค้าแม่ค้าในงานของเราเลยค่ะ
เย้
เอาละค่ะนี่เป็นเรียกว่า
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปขออนุญาต
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเดี๋ยวเราขออนุญาต
ผมขออนุญาตไปข้างหน้า
จัดระเบียบบนเวทีสักครู่นะคะ
นะขออนุญาตไปข้างหน้าอีกผมอยู่หน้ากันตรงนี้มาเลยหมูมาเลยลูก
เลยครับ
ขออนุญาตจัดระเบียบบนเวทีสักครู่นะคะ
ขออนุญาตจะ ฮะ
ยืนตรงนี้หรือยืนข้างล่าง
อร่อยมาก
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ข่าวดีนะฮะขออนุญาต
ไม่จะได้บังเรายืนข้างล่างนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกจะได้ลงได้ไงไม่ได้ลงไม่ได้
นั่งนิดเดียวนะฮะจะเป็นเลเวล
จะบอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะเป็นเพียงไม่ถึง 20% ของสินค้าในงานของเรานะคะยังมีเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราเอามาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
signature ต่างๆแต่ละร้านนะคะ เอาละค่ะพ่อค้าแม่ค้าของเราน่ารักมาก
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนเข่าดีนะฮะขออนุญาตนั่งนิดนึงนะจะได้มีเลเวลให้ถ่ายรูปนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับนะครับเดี๋ยววาง pattern ดีๆนะครับ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวนั่งหน้า
คุณเจ๊ ดารานะฮะจะได้โชว์ หามุมกล้องนิดนึงนะฮะขออนุญาตนะฮะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
พอดีแบบว่าเราต้องมีเฟรมให้ตัวเองด้วยนะ
นะครับใครไม่ถึงชูสินค้าได้เลยนะครับ
คุณพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านนะฮะ
นะฮะ
เอ๊ะโซนด้านหน้าเรายังได้
เชิญเลยค่ะสักครู่นะคะ
อยู่ไหมฮะโซนด้านหน้า
ครับผมนะครับชูเลยครับชูเลยครับ นะครับ
คลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดคลายเครียดคลายเครียด <laughs> และนี่คือภาพบรรยากาศของ งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนำโดยอาเป็ดเชิญยิ้มณห้างเซ็นทรัลพระราม2ค่ะคุณผู้ชมชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะงานยังมีไปจนถึงวันที่ 3 เมษายน 2567 อย่าลืมตามมาช็อปชิมชิลกันนะคะ ที่ห้างเซ็นทรัลพระราม2นะคะชั้นหนึ่งค่ะกับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะเย้ สำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำจะพาคุณไปช็อปชิมชิลพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินที่ไหน ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันค่ะ